ใช่
พระเจ้าอยู่หัวทรงธรรมเนี่ยออกจากตรงนั้น มาตั้งหลักที่นี่
คิดดู ถูกจับ ทหารญี่ปุ่น500คนในบันทึกของ หมอแกมเฟอร์ก็บอกว่า พระพุทธพระสงฆ์8รูปเนี่ยก็เดินเข้าไปเฉยๆเลย แล้วก็ไปอุ้มออกมาเฉยๆเลย โอ้โหนี่มัน สำนักอภิญญาใช่ไหมอาจารย์
อภิญญา หายตัวได้ มองไม่เห็นเนี่ย
ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าทรงธรรมก็เลยเฉลิมวัดแล้วก็ให้กาลปวนาถวายภัตตาหารทุกวัน จนถึงรัชกาลของพระเจ้าอุทุมพรเพราะฉะนั้นผมคิดว่าที่พระเจ้าอุทุมพรมาเนี่ยด้วยเหตุ2ประการก็คือ1มาเรียนวิชาเหล่านี้ด้วย2อาจจะมีข้าวกินทุกวันไม่ต้องเหนื่อยนะครับผมเพราะว่า
อันนี้เพิ่มเติม
ครับ
อาจารย์อัครพงศ์นิดหนึ่ง
ครับ
ถ้าเรา เดินไปจนสุดทางเนี่ยมันจะเป็นท่าน้ำ แล้วมันก็จะเป็นแม่น้ำป่าสัก
เจ้าพระยา ปราสาท
แล้วถ้าเกิดเราข้ามแม่น้ำป่าสักไปเนี่ย
ครับ
มันจะอยู่ใกล้กับวังหน้า วังจันทร์เกษมปัจจุบันเนี่ยมันจะอยู่ใกล้วังหน้า
ครับ
มากกว่าอยู่ใกล้วังหลวง เพราะฉะนั้นผมคิดว่า พื้นเพของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยเป็นวังหน้า
ครับ
ลูกของท่านก็พูดง่ายว่าเติบโตในช่วงที่ท่านเป็นวังหน้าเพราะฉะนั้นอาณาบริเวณทางฝั่งทิศตะวันตกของตรงนี้ที่เราไปที่ข้ามแม่น้ำป่าสักไปเนี่ยคือพื้นที่ที่คุ้นเคย
ครับ
เพราะฉะนั้นวัด ที่จะเป็นเจ้าจำนำนะที่ว่าจะมาทำบุญที่จะมาถวายสังฆทานจะมาถวายอาหารอะไรเนี่ยพระให้พระเพื่อก็น่าจะเป็นแถวแถวนี้
ครับอย่างที่อาจารย์บอกว่าวัดเนี้ยจริงๆมันมาจากการรวมของสองวัด
โอเค
คือวัดประดู่กับวัดโรงทานนะ
ลงทานหรือลงธรรม
ทั้งสองอย่างได้อาจารย์วัดโรงทานเพราะว่าตั้งโรงทานพระเจ้าอยู่หัว
โอเค สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงธรรม
พระเจ้าอยู่หัวทรงธรรมก็ตั้งเป็นโรงทานให้เพราะฉะนั้นรวมก็รวมกันเป็นสองวัดนะท่านจะเห็นว่าวัดนี้ใหญ่มากอันนู้นก็ใช่นะฮะไม่ใช่อีกวัดหนึ่งนะ
ทั้งหมดนี้คืออาณาบริเวณของวัดประดู่
วัดประดู่ทั้งหมด วัดประดู่
กับวัดโรงธรรมผสมกัน
โรงทานครับครับ
ที่ชื่อวัดประดู่เนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผมไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ มันคือแถวนี้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดท่านอ่านหนังสืออยุธยาเนี่ยถ้าจะชื่อคุ้นกับคำชื่อหนึ่ง ว่าหันตรา ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยทางเขตตะวันตกของเกาะเมืองเนี่ยเราเรียกว่าทุ่งหันตราเหมือนกับทางฝั่งนู้นจะมีทุ่งลุมพีอะไรต่ออะไรพวกนี้นะทุ่งหันตราเนี่ยมันมีคลองอยู่คลองหนึ่งที่เป็นคลองสาขาที่จริงเดิมเนี่ย ตอนที่ยังไม่มีแม่น้ำป่าสักเนี่ยแม่น้ำป่าสักเนี่ยมันไปทางนู้นนะ มันไปสายเก่าไปเป็นคงเป็นคลองซึ่งจากแม่น้ำเก่าเนี่ยกลายเป็นคลองเหมือนกับคลองบางกอกน้อยเนี่ยคือแม่น้ำเจ้าพระยาปัจจุบันกลายเป็นคลองเขามีการตัด แม่น้ำใหม่ไอ้คลองเดิมที่อยู่เนี่ยมันก็ไม่มีน้ำมากอย่างที่เคยมีในบรรดาคลองทั้งหลายคลองหนึ่งเนี่ยมีชื่อว่าคลองประดู่นะมีชื่อว่าคลองประดู่ ตรงคลองประดู่เนี่ยจะเป็นที่ตั้งของวัดประดู่
ครับ
อันนี้ผมเสริมให้อาจารย์ครับเชิญ
ครับผมนอกจากจะมี พระภิกษุ8รูปซึ่งเป็นที่เก่งทางด้านวิชายานแล้วเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเป็นแหล่งซึ่งทุกคนมาศึกษาเรียนรู้นะจำยัน2อันได้ไหมฮะยันจักรพรรดิกับยันโสรสมงคลเนี่ยก็มาจากตรงนี้แล้วไปประดิษฐานที่วัด อะไรครับหน้าพระเมรุนะนี่คือ original นะ original อยู่ตรงนี้นะครับ
วัดประดู่เนี่ยยังผลิตเกจิอาจารย์เนี่ย
ครับ
ส่งออกไปจนถึงสมัยพระเจ้าตากสิน
ครับ
มีสังฆราชองค์หนึ่งสมัยพระเจ้าตากสินชื่อดี
ครับ
สังฆราชองค์นี้เนี่ย
ศิษย์สำนักนี้
ศิษย์สำนักวัดประดู่
ครับ
แล้ววัดประดู่เนี่ยยังมีความสัมพันธ์กับวัดอีกวัดหนึ่งซึ่งเป็นวัดที่ เป็นวัดเก่าแก่ทางฝั่งธนบุรีแล้วเป็นวัดที่มีเล่นของด้วยแล้วก็มีความรู้ทางวิชาอาคมแล้วก็ความรู้ทางศาสนาทางพระไตรปิฎกอะไรเยอะแยะ คือวัดหงส์รัตนาราม
อา
วัดหงส์รัตนารามกับวัดประดู่เนี่ยมีความสัมพันธ์กัน
อา
ในทางส่ง แล้ววัดหงส์รัตนารามเนี่ยยังสัมพันธ์กับ ปัจจุบันด้วย
อา
นะเวลาจะทำอะไรที่มันไม่ค่อยแน่ใจเนี่ย จะไปวัดหงส์ ก่อนเลือกตั้งก็ไปวัดหงส์
พระโถ
<laughs> นะวัดหงส์เนี่ยจะเป็นวัดทางฝั่งธนเนี่ยคือถ้าใครไม่เคยไปเนี่ยควรจะไปมีประวัติอะไรต่อเนื่อง ไม่ใช่เฉพาะกรุงธนแล้วก็รัตนโกสินทร์นะย้อนกลับมาจนถึงประมาณอยุธยาตอนปลายมีความต่อเนื่องขนาดนั้นแล้วเกี่ยวพันแล้ววัดหงส์เนี่ยหนึ่ง พระจะแม่นเรื่อง ให้เลิก ดู เลิกดูอะไร
เลิกงามยามดี
เลิกงามยามดีโชคชะตาอะไรประมาณนี้นะ
กลับมาที่พระเจ้าทุมพร
โอเค
พระเจ้าทุมพรท่านก็มาบวชหลังจากพี่ชายขึ้นครองราชย์
โอเค
ปรากฏว่าพี่ชายอยู่ได้3 ปี มีศึกอลองพญา
อลองพญาโอเค
คนที่มากับพระเจ้าอลองพญาคนหนึ่งเราก็คงรู้จักคือลูกของพระเจ้าอลองพญาก็คือพระเจ้ามังระ
โอเค
เพราะนั้นมาครั้งแรกนี่เฟล แล้วมีคนบอกว่าเจ็บแค้นมากที่พ่อเสีย เพราะนั้นกรณีที่บอกว่าฝั่งไทยบอกว่าปืนแตกเนี่ยแล้วทำให้เจ้าอลองพญาสิ้นพระชนเนี่ย มันไม่น่าเป็นไปได้เพราะว่ากษัตริย์ที่สิ้นพระชนและปืนแตก automatically ต้องกลายเป็นนัด มีกษัตริย์องค์เดียวที่เป็นนัดที่ปืนแตกคือพระเจ้าตะเบงชเวตี้ที่นัดแปลว่าผีเมือง แต่พระเจ้ารองพญาไม่ได้เป็นผีเมือง เพราะนั้นแสดง
ในบรรดานัด
ครับ
สำคัญของพม่านะในบรรดาผีเมืองผีเทพเจ้าอ่ะ
ครับ
ไม่มีแต่บุเรงนอง
ไม่มีพระเจ้ารองพญา
นันทตะเบงชเวตี้เป็นด้วย
ชเวตี้ ครับตะเบงชเวตี้ปืนแตกอันนั้นอีกครั้งหนึ่งนะเพราะนั้นพระเจ้ารองพญาสิ้นพระชนกลับไปพระเจ้ามังระก็ไปเตรียมตัว แพ้ไป 2503 ผ่านไปอีก4 ปี 2507 ตอนที่พระเจ้าพรศึกไปช่วยก็ศึกช่วยแป๊บเดียวนะครับแล้วก็กลับมาบวชอีก เลยได้สมัญญานามว่าขุนหลวงหาวัดไง
โอเค
นะมักจะชอบไปหาวัดกลับไปหาวัด4 ปีผ่านมา 2507 นะครับ โทษ 2307 2307
2327 อาจารย์นี่ก็ เพิ่งจะ40นะ
ผม2307 นะครับ
2307ใช่
แต่ 2307 ยังมาไม่ถึงนะ 2307 เนี่ยพระเจ้ามังระนะฮะสั่งให้เนเมียวสีหบดีเนี่ยวิธีการอย่างที่อาจารย์สุเนศบอกเมื่อก่อนเนี่ยถ้ามาตีอยุธยาเลยเนี่ยอยุธยาสามารถไปรวบรวมหัวเมืองต่างๆมาช่วยแต่ปรากฏว่ามาคราวนี้เนี่ย ทางฝั่ง พระเจ้ากรุงอังวะเนี่ยสั่งให้ไปตีทั้งเหนือให้หมด เขาเรียกว่าไปเด็ดหัวเมืองทั้งหมดก่อน
ภาษาสมัยโบราณเขาเรียก ผสมทัพ หมายความว่าพอในเบลเสียวดี กวาดหัวเมืองทางเหนือไล่มาตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาเรื่อยเนี่ยเขาก็จัดการผสมทัพ
เพราะนั้นเวเมียวสีหบดีก็ไปตีเชียงใหม่ได้ไปตีทางหัวเมืองเหนือทั้งหมดได้ ตีได้เสร็จโอ้ได้พวกมาเยอะเลย
โอเค
ทางฝั่งนี้ก็ให้มังมหานรธาตีมาทางตะวันตกและทางทิศใต้
อือฮึ
เพราะฉะนั้น3 ปีเนี่ยเขาใช้เวลารวบรวม พลังกำลังพล
ประมาณปีครึ่ง
ฝั่งเรายังอยู่นิ่งเฉยมีความรู้สึกสนุกสนานนะ
ผมเสริมอาจารย์นิดนึงนะอาจารย์จะยังงุนงิด
ครับ ได้ครับอาจารย์สบายใจ
ผมคิดว่าเนเมียวศรีหบดีเนี่ย
ครับ
พื้นเพน่าจะเป็นคนไทยใหญ่ ส่วนมังมหานรธาเนี่ยผมว่าพื้นเพเนี่ยดูจากชื่อด้วยนะ น่าจะเป็นพื้นเพเป็นพวกมอ
ครับ
ญทางตะนาวศรีทางอะไรพวกนี้นะทางฝั่งเนี้ยมามอญกะเหรี่ยงมาทางใต้
ครับ
นะมาทางด่านสิงขอนไอ้นี่จะขึ้นทางเหนือลงมาโอเคอาจารย์ต่อ
ครับพอสองทัพตีโอบมาเนี่ยถามว่าอยุธยาเนี่ยเขาเข้มแข็งขนาดไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยุธยาเนี่ยไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าก็ไม่ได้สนใจทางหัวเมืองทางนู้นมากมายแล้วเพราะว่าการค้าของเราออกไปทางทะเลแล้วนะครับตั้งแต่พระเพทราชาเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นพระเจ้าเอกทัตก็เก่งนะครับไม่ใช่ไม่เก่งเก่งทางเรือในบันทึกของพม่าบอกว่าถ้าจะมาตีอยุธยาได้เราต้องไปหาเรือหาแพมาให้เยอะเพราะว่าในหน้าน้ำหลากเนี่ยอยุธยาจะท่วม นะอยุธยาน้ำท่วมเลยนะท่วมหัวเลยแหละนะครับพูดง่ายๆเพราะนั้นบ้านเรือนชาวอยุธยาไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นบ้านเรือนแพนะชาวบ้านจะขึ้นจะลงนะครับส่วนในพระบรมมหาราชวังก็มีระบบการจัดน้ำ irrigation ที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้น 2509
2309
2309 มาถึงนี่นะครับฝั่งนี้มาถึงประมาณมกรานะอาจารย์
ใช่
นะฮะฝั่งนู้นก็มาถึงประมาณเดือนกุมภา
อือฮึ
นะครับ ล้อมกรุงศรีอยู่ประมาณ14เดือน
อือฮึ
นะ14เดือนนะฝั่งนี้เราก็เตรียมการอย่างดีมีการสร้างป้อมค่ายคูประตูหอรบเวลาสร้างเขาสร้างข้างนอกเกาะนะครับก็สร้างนะครับแต่บางทีก็โดนตีแตกมีการส่งคนไปตีค่ายของพม่าด้วย มังมหานรธาเนี่ยไม่ได้มาตั้งประชิดขนาดนั้นนะตั้งอยู่นู่นเลย19กิโลประมาณตรงสีกุกแล้วก็ส่งคนมาก็ตั้งค่ายเยอะเลยทั้งที่วัดท่านะครับที่วัดการร้องแต่ฝั่งนี้ไม่มีปัญหา ฝั่งนี้เนี่ยพระเจ้าตากคุมเชิงอยู่ทิศตะวันออกนี่จะเป็นทิศที่หนีง่ายที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวัดประดู่ทรงธรรมพระเจ้าทุมพร ก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขามากมายนักเพราะว่าแม้แต่กระทั่งหัวรอแตกเผาเมืองพระเจ้าทุมพรก็ยังอยู่ที่นี่
ครับ
ครับผมสุดท้าย
ง่าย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 ๆก่อนจะศึกสุดท้าย
ครับ
ค่ายพม่าที่ใหญ่ที่สุด ทางเหนือ ของเกาะเมือง
ครับ
ก่อนจะลุยครั้งสุดท้ายเนี่ย คือ ค่ายโพสามต้น ค่ายโพสามต้นเนี่ยเนเมียวศรีหบดีเป็นคนบัญชาการ
ครับ
ส่วนค่ายที่อยู่ทางใต้ของเกาะเมืองทางด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้
ครับ
ค่ายที่ใหญ่ที่สุดคือค่ายของมังมหานรธาคือค่ายศรีกุก